ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ กันต่อนะคุณผู้ชมฮะกรณีที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอนะครับว่ามีคนใช้รถใช้ถนน เขาผ่านสะพานข้ามคลองสำโรงแล้วปรากฏว่าเจอนะฮะเจอผี ตกใจเลยครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้
ค่ะ
นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ ผมขับวินเนี่ยครับ ไอ้หนุ่มพี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย โอ้พี่กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ย นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ ผมขับวินเนี่ยครับ
คือไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะครับทำให้คนเขาตกใจนะบางคนอาจจะไม่ตกใจหรอกก็รู้ว่าเป็นคนนั่นแหละแต่บางคนก็อาจจะตกใจนะครับ
อืม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐทิวธนพลนะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยจุดที่ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่สะพานข้ามคลองสำโรงที่สมุทรปราการ แล้วก็ไปคุยกับคนที่โพสต์คลิปนะ มีอาชีพขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะครับชื่อกมลวัฒน์โตปิติเล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุสองทุ่มครึ่งขี่รถไปส่งลูกค้าพอผ่านจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เอ่อเห็นแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยไม่ตกใจหรอกเขาชินแล้วแต่ว่าลูกค้าที่ซ้อนท้ายเข้ามาเนี่ยตกใจพอหลังจากที่เขาส่งลูกค้าเสร็จก็เลยขี่ย้อนกลับมาก็เห็นผู้ชายคนนั้นยังนั่งอยู่นะครับก็เลยถ่ายคลิปฮะก็อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเขาก็กลัวเดี๋ยวผู้ชายคนที่นั่งอยู่ตรงท่อเนี่ยท่อส่งน้ำเนี่ย จะหงายหลังตกลงไปแล้วเป็นอันตรายเออแต่ว่าชาวบ้านแถวนี้บอกว่ารู้เด็กคนนี้เป็นเด็กขี้แกล้งชาวบ้านแถวนี้เขารู้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
โอ้พี่กลัวใจปกตินะครับพี่เขาชอบขี้แกล้งครับพี่ อย่างคนที่วินเขาใช่ครับ อย่างคนที่วินเขาบอกว่าบางทีตอนเผลอน้องเขาปืนแก๊ปมามาไล่ยิงเนี่ยพี่ปกติเขาใส่เสื้อผ้าสีแดงพี่ใส่ชุดตรุษจีนมาเลย มันมันขำดีครับพี่ แต่บางทีก็ผมก็กลัวน้องเขาตกด้วยไงพี่ มันนั่งแล้วมันน้ำมันขึ้นด้วยนะพี่
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราฮะโอ้โหนี่ตามเจอนะพี่แป๊ะน้องหยก
ค่ะ
ครับ
คนที่นั่งอยู่ตรงสะพานไม่ใช่เจอผีเจอคนแต่คนแต่งผีนี่คนนี้นี่
ไปเจอผีเหรอฮะ เหรออ๋อ อ๋อ
ใส่หน้ากากผีมานั่ง
ครับ
<laughs> ให้นักข่าวถ่าย
ครับ
เออชื่อในมิกนะเออเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
โอ้
ผมเนี่ยไปนั่งนิ่งๆนั่งชิวๆนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีเนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาผ่านมาก็เลยบอกว่าขอถ่ายคลิปหน่อยผมก็นั่งอยู่เฉยๆผมก็นั่งอยู่เฉยผมไม่ได้ทำอะไรใคร
อ่า ใช่
แค่ใส่หน้ากากแค่เนี้ย
ก็ไม่ได้ว่า
เออ
นั่งเฉยๆก็ไม่ได้ว่าทำไมไม่ไปนั่งอยู่ที่บ้านตัวเอง
ครับ
อ่า
<laughs> เออแล้วดูเขาแปลกๆนะ
อ่าใช่
เอาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ไปนั่งไปนั่งแล้วพอดีผมผมไปนั่งเป็นชั่วโมงแล้วก็ทีนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปผ่านมาแล้วก็นี่ทีนี้เขาเห็นว่าเขาเขาบอกว่าเขาเขาบอกทานถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ทีนี้เขาเขาถ่ายวิดีโอผมนะแล้วก็ทีนี้ผมผมเข้าบ้านบ้านมาผมดูในเฟซผมผมเจอพอดีผมก็ไม่นั่งบ่อยเท่าไหร่แล้วก็ตอนตอนที่ผมขึ้นขึ้นไปนั่งวันแรกใช่ครับใช่ครับตั้งแต่ผมผมผมยังไม่เคยใส่ชุดขาวพอดีพอดีศาลเจ้าเขาไม่ให้ผมผมเข้าไงพอพอเพราะว่าผมผมเข้าไปผมเข้าไปขโมยขโมยของเขาเขาก็ไม่ให้ผมเข้า
นี่นะครับ ส่วนคนนี้คุณย่าครับ ชื่อว่าย่าบุญธรรมเขียวพันธ์บอกว่าอ๋อมิกก็ไม่มีอะไรก็เป็นเด็กพิเศษมาตั้งแต่อายุสองขวบละ
อ๋
อ๋อ
ตอนนี้อายุ สิบห้า
อ
ปีต้องกินยาเป็นประจำนะครับ
ครับ อืม
ย่าก็ห้ามก็เตือนแล้วแหละเดี๋ยวเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขารู้เขาก็ไม่โกรธไม่ติดใจอะไรหรอกอ่ะเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
ลองฟังคุณย่าหน่อย
ตั้งแต่เล็กมาเขาก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะแต่เขาเขาเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ดีไงอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานพาไปรักษาตรงนี้เขากลัวกลัวว่าโตแล้วตำรวจเขาจะจับไปถ้าไปอยู่ในคุกใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้เลยก็ชอบหลอกคนแกล้งคนนี่แหละแต่ทำร้ายคนอะไรคนไม่มีเขาไม่ทำไอ้สิ่งที่ดีๆเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจก็จึงไม่ดีนะก็ อัจฉริยะดี
นี่นะครับ
เออ พอเข้าใจได้ เป็นเป็นเด็กพิเศษนะ
ครับ เออ
อืม
แต่ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
อืมอัน
ใช่
ค่ะ
นี่นะครับ
ๆๆ กลัวคนที่จะไม่รู้เนี่ยสิ
ที่ แขนซ้ายของเขาเนี่ยเขาเขียนเป็นภาษาจีนนะ
อ๋อ
เขียนแปล แปลว่าใหญ่นะคะ
เหรอครับ
แปลว่าใหญ่
เหรอ
ตัวต้านะ
อืม
มีแขนขวาด้วยใช่ไหมเก้ไหนลองเพลย์สิแขนขวาเขาก็เขียนด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อืม ครับ
ดูไม่ชัด
อืม
เออ
คือกลัวคนจะไม่รู้เนี่ยคุณหยก
ค่ะ
ว่าเขาคือใคร ว่าเป็นเด็กพิเศษไหมเนี่ย กลัวคนเขาจะไม่รู้ไง
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปทำร้ายไปอะไรยังไงเข้า
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต่อไป
เออใช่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 นะคะ
ใช่ไหมครับ
นี่นะครับ